สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ รายการที่พาคุณผู้ชมไปเจาะโมเดลธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจนั้นจะเติบโตได้ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับโมเดลธุรกิจนะคะ ว่ากลยุทธ์นั้นคุณจับลูกค้า ใครคือลูกค้าของคุณที่สำคัญ แล้วก็ใครแล้วก็ ตลาดไหนคือตลาดที่สำคัญของคุณ แล้วก็สร้างความแตกต่างได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับธุรกิจที่ดิฉันพาไปเจาะในวันนี้ขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าสินทรัพย์ยังไม่ถึง ห้าร้อย ล้านเลยนะคะ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายได้ก็ยังไม่ถึง สามร้อย ล้านนะคะ แล้วก็เป็นกำไรสุทธิเนี่ย สิบ กว่าล้านต้นๆเองนะคะ เป็นบริษัทเล็กแต่พอดิฉันเข้าไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยไม่มีใครมีโมเดลธุรกิจเหมือนเขาเลยนะคะ เขาน่าจะเป็นบริษัทเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นโมเดลธุรกิจแบบนี้ คือเขาทำในด้านของการขนส่งนะคะ ก็คือจัดหารถนี่แหละค่ะ แล้วก็รับส่งพนักงานที่อยู่ตามนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็เน้นหนักไปที่นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะคะ ที่ฉันกำลังหมายถึงบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนนะคะทำธุรกิจให้บริการขนส่งพนักงานของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ในเขตนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดระยองนะคะ เราดูกันนิดนึงนะคะสำหรับผลประกอบการของเขา เนื่องจากว่าเพิ่งเข้ามาจดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ ฉะนั้นดิฉันก็จะมีข้อมูลที่เป็นทางการเปิดเผยกับทางตลาดหลักทรัพย์เพียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขามีรายได้รวมอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ล้าน ถ้าปัดตัวเลขแล้วก็ประมาณ สองร้อยหกสิบหก ล้านนะคะกำไรสุทธิค่ะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะคะ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้าน ใน อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี ของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการทำกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะคะ ที่ระบุเอาไว้ก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะคุยถึงโมเดลธุรกิจของเขาว่าธุรกิจของเขาเนี่ยโอกาสในการขยายตลาดเนี่ยมันจะมีอีกมากน้อยแค่ไหน วันนี้เรียนเชิญมาร่วมพูดคุยกันกับคุณปิยะ เตชากูลนะคะ กรรมการผู้จัดการของบริษัท เอ ที พี สามสิบ จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในตลาดนี้เนี่ยมันมีมูลค่าเยอะขนาดไหนคะคุณปิยะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยศึกษานะครับเอ่อตลาดเนี่ยมีมี วอลุ่มผมว่าน่าจะเกินปีละหมื่นล้านเฉพาะในภาคตะวันออกครับผม
ปีละหมื่นล้านไอ้นี่ของเรายังไม่ถึงห้าร้อยล้านเลยนะคะปีห้าแปดที่ออกมารายได้
ครับผมฮะ
โอกาสมันก็จะมีขึ้นอีกเยอะ
ยังมีขึ้นอีกเยอะครับผม
ค่ะแล้วคนที่ทำโมเดลธุรกิจเหมือนเราแบบนี้เนี่ยมีเยอะไหมคะ
เอ่อตอนนี้ต้องเรียนว่ายังไม่เยอะมากนะครับหรือว่าเผลอๆจะมีเราเจ้าเดียวที่ทำในโมเดลแบบนี้นะครับ
ค่ะโมเดลของเราเนี่ยทำไมเราคิดถึงทำโมเดลอย่างนี้คือปัจจัยอะไรที่ทำให้เราคิดว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจเราถึงกำหนดโมเดลแบบนี้ขึ้นมา
ครับคือโดยส่วนตัวเนี่ยเราอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมมานานนะครับเราเห็นว่าบุคลากรของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานก็พยายามที่จะคัดสรรสวัสดิการต่างๆให้กับโรงงานเหล่านี้นะครับให้กับพนักงานเหล่านี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นโอกาสทางธุรกิจว่า ผู้ประกอบการที่อยู่ใน ตลาด ยังไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการขนส่งตรงนี้มากนักนะครับ
อือฮึ
เราก็เลยมองว่าทั้งนั้นโมเดลในการทำธุรกิจตรงนี้โดยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของคุณภาพเนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์ความต้องการของทั้งโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็พนักงานของเขาที่ใช้บริการตรงนี้ครับ
ค่ะ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้คุณปิยะทำอะไรมาก่อนคะ
จริงๆผมเป็นผู้บริหารในภาคอุตสาหกรรมนะครับ
อ๋อก็เลยเห็นช่องทางตรงนี้
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็มาทำบริษัทนี้กี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดครับ
ปีที่สิบเอ็ดคือมาถึงก็เจาะในโมเดลธุรกิจนี้เลยว่ามีรถแล้วก็บริหารจัดการรับส่งพนักงานในนิคมอุตสาหกรรม
ใช่ครับโดยที่เน้นย้ำความแตกต่างในเรื่องของทั้งตัวรถทั้งในเรื่องของตัวพนักงานขับรถ
อือฮึ
นะครับซึ่งเรา เอ่อเห็นสื่อโดยทั่วไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานขับรถอาจจะขาดในในเรื่องของคุณภาพบ้างตัวรถเนี่ยอาจจะมีความอันตรายบ้างเราก็เอาปัญหาเหล่านี้นะครับมาสร้างเป็นโอกาสทางธุรกิจของทางบริษัทเราครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เราเห็นในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยไม่มีโมเดลธุรกิจแบบนี้นะคะแต่ว่านอกตลาดเนี่ยมันมีเยอะไหมคะคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆเนี่ย
เอ่อมีผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในลักษณะอย่างนี้นะอยู่ในปริมาณค่อนข้างมากนะครับทั้งรายเล็กและก็รายใหญ่ครับ
อืมแล้วของเรานี่มันแตกต่างกับคนอื่นเขายังไงคะ
แตกต่างในแง่ที่ว่าของคนอื่นเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับแล้วก็พยายามหาต้นทุนที่ที่ถูกในการให้บริการแต่ว่าจริงๆแล้วเราเชื่อว่าความต้องการของทั้งผู้ใช้บริการเองแล้วก็ผู้ว่าจ้างเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนที่ถูกแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือต้องการเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเป็นหลักมากกว่าครับ
ค่ะสัดส่วนของรายได้ที่เป็นบริษัทที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยที่มันเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านของการรับส่งพนักงานเนี่ยเขามันสักกี่เปอร์เซ็นต์คะมันเขาให้ความสำคัญแค่ไหนคะ
เอ่อต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมประเทศเราเนี่ยนะครับมีหลากหลายเอ่อบางโรงงานที่เป็นลักษณะของ เอ่อใช้บุคลากรเยอะๆก็จะมีต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งและค่าเกี่ยวกับพนักงานเนี่ยในอัตราส่วนที่ค่อนข้างมากแต่ว่าจะมีบางอุตสาหกรรมที่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากรเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากเลย
อือฮึ
นะครับก็สามารถที่จะ ให้สวัสดิการเหล่านี้เนี่ยที่ดีๆให้กับทางพนักงานของเขาได้ครับ
อือฮึแล้วเรามีวิธีการเข้าไปเจาะยังไงคะว่าบางบริษัทไหนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของสวัสดิการของพนักงาน
ครับผมจริงๆแล้วพอเราอยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งส่วนของผู้ถือหุ้นที่ที่เป็น founder นะฮะเราก็จะพบว่าโอเคลักษณะธุรกิจแบบนี้ ให้ความสำคัญกับการดูแลพนักงานค่อนข้างมากเราก็จะนำเสนอตัวเข้าไปกับทาง
อือฮึ
โรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับ
ค่ะแล้วมีแข่งกันเรื่องราคาบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างเป็นปกติของการทำธุรกิจนะครับแต่ว่า
แล้วตลาดนี้เขาแข่งกันด้วยคุณภาพหรือราคา
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพได้เนี่ยผู้ใช้บริการก็จะมองในเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็น ลักษณะการทำธุรกิจโมเดลของทางบริษัทก็คือเราจะใช้เรื่องของคุณภาพเป็นตัวนำแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนว่าการให้บริการของเราเนี่ยมีความแตกต่างที่ชัดเจนยังไงบ้างนะครับ
อือฮึ ค่ะ คุณภาพของเราที่บอกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นเขาที่จับต้องได้คืออะไรคะ
ครับผมก็คือในแง่ของตัวรถครั้งแรกนะครับตัวรถเนี่ยหลายบริษัทก็จะใช้รถที่ต้นทุนต่ำอาทิเช่นรถที่ทำมาจากเครื่องยนต์เก่า รถที่ปลดประจำการมาแล้วแต่ว่าของเรานี่คือเราใช้รถใหม่ป้ายแดงเลยให้กับบริการนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบตัวรถซึ่ง ผู้ประกอบการบางคนอาจจะเป็นเน้นเรื่องของความสวยงามโดยมองข้ามเรื่องของความปลอดภัยไปนะครับในขณะที่บริษัทเราเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะชี้แจงได้ว่าประเด็นนี้เรื่องความปลอดภัยเราทำอะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
ส่วนที่สามที่เป็นหัวใจสำคัญของบริษัทก็คือเรื่องของพนักงานขับรถ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็จะมีระบบบริหารบุคลากรตรงนี้ซึ่งเราจ้างมาเป็นพนักงานของเราเองเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปแบบเพื่อที่จะให้พนักงานขับรถเนี่ยมีความแตกต่างกับพนักงานขับรถที่มีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไป
อือฮึ
ทั้งในเรื่องของ Technical Skill การขับขี่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
รวมถึง Soft Skill เรื่องของการสื่อสารการให้บริการ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งเราก็มีขั้นตอนการพัฒนาตรงนี้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ
ค่ะสินทรัพย์หลักๆของเราคืออะไรคะ
สินทรัพย์หลักๆคือตัวรถเลยครับ
ตัวรถเท่ากับว่าตัวรถซื้อมาเสร็จเนี่ยมันก็จะต้องมีค่าเสื่อมราคา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะราคามันจะลงลงไปเรื่อยๆ
ครับ
โอกาสในการบริหารจัดการของเราเนี่ยระหว่างสินทรัพย์ที่ซื้อมาแล้วก็มีค่าเสื่อมราคามูลค่ามันลดลงเรื่อยๆเนี่ยการบริหารจัดการของเราตรงเนี้ยเราทำยังไงคะที่ทำแล้วมันต้องมากกว่าที่ไอ้มูลค่าที่มันเสื่อมลงเรื่อยๆ
อ๋อครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มให้บริการเราก็ทำ feasibility study อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการทำสัญญาระยะยาวในการให้โรงให้บริการกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือแน่นอนในค่าเสื่อมทางบัญชีมันลดลงเรื่อยๆแต่ว่าค่าเสื่อมที่แท้จริงก็คืออยู่ที่การบำรุงดูแลรักษารถของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีทีมซ่อมบำรุงที่ ดูแลรักษารถของเราเป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลสองทางก็คือทั้งในเรื่องของ reliability ในการให้บริการกับลูกค้า ทั้งในเรื่องของมูลค่าที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่เราปลดประจำการรถเหล่านั้นไปแล้วครับ
ค่ะสัญญาที่เราทำเนี่ยกี่ปีคะ
หลังๆนี้ต้องเรียนว่าเราขอสัญญาลูกค้าที่ยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาให้บริการ ห้า ปีขึ้นไปครับ
ค่ะห้าปีเรามีการบริหารจัดการยังไงเวลาที่จะหมดห้าปีแล้วมันจะมีช่วง time period เนี่ยนานแค่ไหนในการที่เราจะหาลูกค้าใหม่มาเติม
เออจริงๆแล้วต้องเรียนว่าพอครบ ห้า ปีเนี่ยเราเชื่อว่าลูกค้าที่ใช้บริการเรามาทั้ง ห้า ปี แล้วก็ ยังไม่ได้มีการคิดที่จะเปลี่ยนไปใช้ผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยก็มีความคาดหวังที่จะใช้บริการเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่คิดว่าโรงงานจะหยุดการให้สวัสดิการตรงนี้เพียงแค่ ห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ถ้าเราผูกมัดลูกค้าได้นะครับผูกมัดใจลูกค้าได้ลูกค้าก็จะต่อสัญญาของเราไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าจะใช้รถชุดเดิมตรงนั้นเขาก็จะมาดูสภาพถ้าเราสามารถรักษาสภาพได้ดีเนี่ยเขาก็ยินดีที่ที่จะใช้รถที่เราลงทุนชุดเดิมหรือบางโรงงานอาจจะอยากจะเปลี่ยนโมเดลของรถก็ขอให้เราลงทุนในส่วนของรถใหม่ซึ่งเราก็พร้อมที่จะทำในส่วนตรงนั้นนะครับ
ค่ะตอนนี้เรามีกี่รถกี่คันคะ
ตอนนี้เราให้บริการอยู่ทั้งหมดเนี่ยเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยปีห้าแปดเรามีรถให้บริการทั้งหมดสองร้อยสี่สิบคันโดยประมาณนะครับ
โอ้สองร้อยสี่สิบคันลูกค้า
ก็ส่วนมากจะเป็นรถบัสซะเยอะครับ
อ๋อลูกค้าของเรามีใครบ้างคะ
ต้องเรียนว่าเป็นบริษัทที่เป็นภาคอุตสาหกรรมชั้นนำแทบทั้งนั้นนะครับในภาคตะวันออกอาทิเช่นโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์กลุ่ม
อือฮึ
เอส ซี จี Chemical นะครับที่ทำเรื่องปิโตรเคมีที่มาบตาพุด บริษัทปตท Global Chemical บริษัทที่เป็นผู้ผลิตส่งออกเช่น Bridgestone โยโกฮาม่าเหล่านี้เป็นต้นครับ
อือฮึ อืมดูเหมือนเราจับกลุ่มบริษัทที่จะเป็นระดับ B บวก
เอเลยครับ
A เลยนะคะ ระระดับ B บวกมีบ้างไหมคะหรือว่าเราจับ A อย่างเดียว
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆเราเราคงไม่ได้ classify ลูกค้าเป็น เอ บี ซี สักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเราก็โฟกัสกลุ่มลูกค้าที่
ค่ะ
มีนโยบายเรื่องการดูแลพนักงาน
อืมให้ความสำคัญกับเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพของพนักงาน
ถูกต้องครับ
ค่ะสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรที่เป็นความเสี่ยงมากที่สุดสำหรับธุรกิจเราคะ
สำหรับธุรกิจนี้เป็นสองลักษณะนะครับลักษณะแรกก็คือในเรื่องของการประกอบการเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับซึ่งเราก็มีมาตรการที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้นะอยู่มากพอสมควรอันที่สองเป็นเรื่องของทางด้านธุรกิจนะครับก็เช่นถ้าโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้น ได้มีการย้ายฐานผลิตไปหรือว่ามีการยกเลิกสัญญากับเราตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจของเราครับ
อืมอุบัติเหตุนี้เราเคยเจอไหมคะ
ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ไม่ร้ายแรงมาก
แล้วมันกระทบกับ กระทบกับธุรกิจเราทันทีเลยหรือเปล่าคะ
เออก็จริงๆไม่ถึงขนาดกระทบโดยทันทีนะครับแต่ก็คือมันก็มีความเสียหายในเรื่องของตัวรถเราก็ต้องเสียเวลาในการซ่อมแซมบ้าง
ค่ะ
ครับ
และอย่างการเปลี่ยนสัญญา ของลูกค้ายกเลิกสัญญานี่มันเท่าที่ผ่านมานี่มันมีสาเหตุอะไรบ้างคะ
เออก็จะมีสาเหตุเช่นลูกค้าอาจจะถ้าเป็นลูกค้าในกลุ่มก่อสร้างก็คือเขาเสร็จโปรเจกต์ไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาบ้างนะครับแต่ต้องเรียนว่าตั้งแต่เราทำธุรกิจมาสิบปีเนี่ยแทบจะไม่มีลูกค้ารายไหนที่ที่ใช้เราแล้วเนี่ย
ไม่ใช้อีก
จะจะไม่ใช้ต่อครับ
อ๋อลูกค้าเรามีทั้งหมดกี่เจ้าคะตอนนี้ที่ที่ที่อยู่ในมือเรา
เอ่อถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อสิ้นปีที่แล้วเรามีลูกค้าอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยในไตรมาสแรกเรามีลูกค้าเพิ่มมาอีกสามรายก็เป็น ยี่สิบเจ็ด รายครับปัจจุบันนี้
ค่ะ มีโอกาสไหมคะที่บริษัทเขาอาจจะดึงไปบริหารจัดการเองโดยที่มีรถรับส่งเองไม่ใช้เรา
เอ่อจากประสบการณ์นี้ยังไม่มีบริษัทไหนเลยที่คิดจะทำตรงนั้นนะครับเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตัวรถมันก็เป็นการ ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรในการทำตรงนี้แล้วผมเข้าใจว่าธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะ outsource เอ่อ กิจกรรมที่เขาไม่ชำนาญออกไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการทั้งในเรื่องของตัวรถเอ่ยทั้งในเรื่องของพนักงานขับรถเอ่ยผมเชื่อว่าโรงงานอุตสาหกรรมคงคงไม่ได้มีความชำนาญในส่วนนั้นครับ
อืมแต่จะมีแนวโน้มในอนาคตหน้าคือเอาซอร์ซะมากกว่าคือใช้บริษัทจากข้างนอกมาที่มีความเชี่ยวชาญค่ะเขาก็จะบริหารจัดการได้ดีแล้วก็ลดต้นทุนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เรียนถามนิดนึงนะคะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่เราบอกว่าเราเนี่ยทำธุรกิจรถยนต์ที่มีอยู่สองร้อยกว่าคันเนี่ยแล้วก็รับส่งพนักงานที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมซะมากกว่ามีโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมอื่นได้อีกไหมคะนอกเหนือจากรับส่งพนักงานของนิคม
เอ่อด้วยความที่เราใกล้ชิดกับทางภาคอุตสาหกรรมนะครับเราก็โฟกัสยังอยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมตรงนี้เพียงแต่ว่าในปีนี้เนี่ยเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์บริการใหม่ของเราขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็คือจากการที่เราให้บริการรับส่งพนักงานที่เป็นสัญญาระยะยาวรายเดือนเราก็มองว่าเอ่อโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้มี budget ในการใช้ในเรื่องของการเช่ารถรายวันอยู่มากพอสมควรสำหรับแขกที่มาเยี่ยมชมโรงงานบ้างสำหรับผู้บริหารที่ต้องเดินทางไปประชุมบ้าง
อืม
เราก็ได้มีการพัฒนา บริการเราขึ้นมาอีกตัวหนึ่งสำหรับการให้บริการรถตู้ วี ไอ พี เป็นเช่ารายวันนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นส่วนบริการเสริม
ที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ความความความถี่อ่ะจะจะพูดว่าความถี่ของการใช้รถอย่างเงี้ยมันมันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่คะถ้าพูดเป็นเรื่องของการผลิตสินค้าก็บอกอัตรากำลังการผลิตอ่ะของเรานี่ประสิทธิภาพในการใช้มันอยู่เท่าไหร่คะ
เอ่อต้องเรียนว่าถ้าสมมุติว่าในแง่ของจำนวนรถของเราเนี่ย รถเราทุกคัน ให้บริการอยู่ไม่มีรถคันไหนที่ที่จอดอยู่เฉยๆเลย
ไม่มีจอดว่าง
ไม่มีเลยครับแต่ว่าในรถแต่ละคันเนี่ยในหนึ่งวันว่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งส่วนมากโรงงานอุตสาหกรรมที่เราให้บริการก็จะเป็นมีการผลิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อาจจะต่างจากรถนักเรียนที่รับตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นรอรับกลับเสาร์อาทิตย์หยุดของเรานี่จะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็จะมีการให้บริการ
ค่ะ
สี่ เที่ยวบ้าง หก เที่ยวบ้างแล้วแต่
อืม
รอบการผลิตของของโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ แล้วเวลาเขาว่าจ้างนี่เป็นประเภทยังไงคะเหมาจ่ายเป็นหนึ่งรอบ หรือว่าเหมาจ่ายเป็นยังไงคะบ้างคะ
เอ่อมีทั้งสองลักษณะนะครับเป็นเหมาจ่ายรายเดือนหลังจากที่เรารู้ปริมาณงานชัดเจนแล้วก็มีหรือว่าเป็นเหมาเป็นรายเที่ยวแล้วก็พอสิ้นเดือนก็มานับจำนวนกันว่าวิ่งไปทั้งหมดกี่เที่ยวก็คูณจำนวนนั้นเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะการจ่ายเงินนี่เป็นยังไงคะเราเราได้เอ่อสัญญาที่จ่ายเงินก่อนหรือจ่ายเงินหลังกี่เดือน
เอ่อส่วนมากก็คือหลังจากที่เราให้บริการไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะวางบิลลูกค้าก็จะมี credit term อยู่สักประมาณสักสามสิบวัน
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับเงินหลังจากที่เราวางบิลไปเนี่ยสักประมาณสามสิบวันโดยโดยเฉลี่ยนะครับ
เช่นให้บริการจบเดือนมกราคมไปแล้วเราจะไปได้เงินช่วงเดือนไหนคะ
เอ่อก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้รับเงินนะ
ปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รับก็คือสามสิบวัน
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วโอกาสที่เอ่อ ลูกค้าที่จ้างเราเนี่ยจะไม่จ่ายตังค์เนี่ยมีโอกาสไหมคะที่ คือต้องมีมัดจำไหมคะ
เอ่อจริงๆต้องเรียนว่าไม่มีมัดจำนะครับแต่ว่า
ค่ะ เราใช้เครดิตอะไรใช้เครดิตความเป็นบริษัทที่เป็นเกรด เอ อย่างนี้เหรอคะ
ครับผมก็คือในเรื่องของการเลือกสรรลูกค้าก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่มีหนี้เสียเลย
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าลูกค้าที่เราให้บริการเนี่ยก็เอ่อชำระค่าบริการของเราอย่างตรงเวลา
ค่ะ
แล้วก็ผมเข้าใจว่า เอ่อการบริการของเรานี่ก็มีผลกระทบต่อ
อืม
ต่อการผลิตของลูกค้าอยู่นะครับเขาต้องการเอ่อการบริการที่ที่เอ่อเชื่อถือได้ตรงนี้ผมว่าลูกค้าก็ก็พร้อมที่จะจ่ายนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะเหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณปิยะบอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วปริมาณของผู้ที่ทำธุรกิจเนี่ยที่นอกตลาดเนี่ยมีสัดส่วนที่สูงเหมือนกันปริมาณนะคะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ว่าฟังอย่างที่คุณปิยะพูดไปเนี่ยตลาดนี้เป็นหมื่นล้านเหมือนกันเพราะว่าอย่างของ ATP30 เนี่ยยอดขายยังไม่ถึงสามร้อยล้านแสดงว่าอื้อหือน้อยมากเลยยังมีโอกาสได้อีกเยอะเหมือนกันการเข้าตลาดของกลุ่มคู่แข่งเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเข้ามาง่ายไหมคะ
เออถ้าดูโดยผิวเผินเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าจะเข้ามาง่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าทำสัญญาซื้อรถหาพนักงานขับรถเข้ามาแต่ว่าการที่จะอยู่ในระยะยาวที่อยู่ในตลาดเนี่ยผมว่ามีเอ่อความ สลับซับซ้อนอยู่พอสมควร
เช่นอะไรคะที่มันจะเป็นความยาก
ความยากก็คือความสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผู้โดยสารของเราเนี่ยจะเป็นคนเดิมๆที่ใช้บริการทุกวันทุกวัน การสร้างความพึงพอใจอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
อืม
ถ้ารถประจำทางเนี่ยผู้โดยสารขึ้นมาท่านหนึ่งก็อาจใช้บริการแล้วอีกครั้งหนึ่งที่จะใช้บริการก็อาจจะอีกนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้จะไม่พอใจบ้างเวลามันก็จะช่วยให้ให้ รู้สึกดีขึ้นแต่ว่าของเรานี่คือในทุกๆวันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาในการให้บริการเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการผลิตของลูกค้าค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อือฮึ
reliability ในเรื่องของการดูแลตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดอยู่มากพอสมควรครับ
ค่ะอย่างกลุ่มในภาคตะวันออกนะคะที่เป็นอมตะนครแล้วก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดระยองกลุ่มลูกค้าส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่เป็นเกรด A เนี่ยสัดส่วนจะเท่าไหร่แล้วก็เกรด B ลงมาเนี่ยสัดส่วนสักเท่าไหร่คะต่ำกว่าเกรด A
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่ที่เราให้บริการอยู่นี่นะครับ ผมว่าเป็นกลุ่มเกรด A ทั้งนั้นเลย
ถ้าถ้าอยู่ในกลุ่มอมตะ
เอ่อลูกค้าของเราเนี่ยจะอยู่ในในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้กับอมตะนครเนี่ยสักประมาณครึ่งหนึ่งนอกนั้นเนี่ยก็ยังอยู่นอกนิคมอุตสาหกรรมสองอันนี้นะครับ
ซิตี้กับอมตะนคร ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะเราให้บริการเนี่ยที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนิคมอุตสาหกรรมเหมราช
ค่ะ
แล้วก็มีบางโรงงานที่ยังอยู่นอกนิคมอุตสาหกรรมด้วยซ้ำไปครับ
อืม ค่ะก็คือเราคลุมลุกตลาดไปในภาคตะวันออกซะมาก
ภาคตะวันออกครับผม
ซะมากกว่าใช่ไหมคะคิดว่าภาคตะวันออกเนี่ยเราเก็บครบหรือยังคะยังยังมีมีตลาดที่เราขยายอีกไหมคะ
เอ่อจากสถิติของ กรมการสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับในภาคตะวันออกสี่จังหวัดก็คือชลบุรีระยองฉะเชิงเทราแล้วก็ปราจีนบุรีเนี่ย มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นภาคการผลิตเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าพันแปดร้อย โรงงาน
อืม
ในขณะที่เรามีลูกค้าอยู่ ยี่สิบเจ็ด ราย
อ๋อ
มันก็ทำให้เรามีรูมที่จะโตขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลยครับ
ขยายได้อีก ค่ะ แต่เราเห็นโอกาสอย่างนี้คู่แข่งเราก็คงเห็นโอกาสเหมือนกันนะคะเลย
ครับ
โดยโดยเฉพาะคนที่ยังอาจจะยังไม่ได้เข้าตลาดก็มองว่าซื้อรถมาก็เข้ามาวิ่งมารับจ้าง
ครับ
อย่างนี้มันมันทำได้ไหมคะ
เอ่อทำได้ครับแต่ว่าด้วยความที่ เป็นธุรกิจที่ต้องมีการใช้เงินลงทุนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสำหรับผู้ที่จะเข้ามาในตลาดก็ก็ต้องมีการลงทุนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสรรหาบุคลากรก็ก็มีความยากลำบากอยู่พอสมควรที่จะหาพนักงานที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเราก็จะห่างจากผู้ประกอบการรายอื่นขึ้นมาขั้นหนึ่งในเรื่องของการลงทุนนะครับ
อืม
แล้วก็จากประสบการณ์ของเราตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราเน้นย้ำในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราก็จะมีโมเดลในการพัฒนาพนักงานขับรถของเราที่ชัดเจนแล้วก็จับต้องได้ พอสมควรฮะก็จะสร้างความแตกต่างกับผู้ที่จะเข้ามาใหม่หรือว่าผู้ที่ให้บริการอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วแต่ว่าไซส์ยังเล็กอยู่เนี่ยอยู่พอสมควรครับ
อืม ค่ะ ค่ะถ้าในตลาดของกลุ่มระดับ A ด้วยกันนะนะคะที่เราจับกลุ่มลูกค้าระดับ A เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดของ ATP30 เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
เออถ้าเน้นเฉพาะกลุ่มที่เป็น A เลยเนี่ยนะยังไม่เคยมีการวัดตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแต่ผมว่าก็อาจจะอยู่สักประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของกลุ่มนี้
อันดับหนึ่งหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จะวัดด้วยอะไรนะแต่ว่าถ้าในแง่ของจำนวนรถเนี่ยเราก็ถือว่าเราเราเป็นบริษัทที่มีรถที่เป็นของตนเองนะอยู่ค่อนข้างมากน่าจะเป็น top five นะครับ
ค่ะ ก็คือติดอยู่ในประมาณหนึ่งในห้า
หนึ่งในห้าครับ
ใช่ไหมคะที่เป็นกินส่วนแบ่งตลาด
ครับ
มีโอกาสที่ ATP30 เนี่ยจะขยายไปในกลุ่มตลาดที่ต่ำกว่า A ไหมคะ
เออจริงๆเราก็มอง
หรือว่ามันเป็นตลาดที่ยากคะ
เราก็มองในในในทุกๆกลุ่มนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าถึงแม้ว่าธุรกิจอาจจะ เอ่อมีมี ต้นทุนที่ที่ต่ำหน่อยแต่ผมเชื่อว่าสวัสดิการแล้วก็ความต้องการของพนักงานที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ปลอดภัยและดีขึ้นเนี่ยคงไม่ได้แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น A B หรือ C นะครับ
อืมตอนนี้ cycle ของธุรกิจนี่มันอยู่ใน cycle ไหนคะสำหรับธุรกิจที่เราทำอยู่
ต้องเรียนว่าเคยมีนักวิเคราะห์มองว่าเราน่าจะอยู่ในเรื่องของ super cycle นะครับก็คือเป็นลักษณะของเป็นโมเดลใหม่ที่ออกมานำสู่ตลาดแล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจในขณะที่โมเดลการให้บริการแบบเดิมเนี่ยเริ่มถดถอยลงไปซึ่งเราก็สะท้อนได้จากปริมาณลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาหาเรา
อืม
อยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะด้วยความที่เราเข้ามาจดทะเบียนอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ แล้วอันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งของ ATP30 ถือถือว่าเป็นจุดแข็งได้หรือเปล่าคะ
ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยครับผมเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าตลาดเนี่ยเราก็มามองโมเดลว่าเราจะขยายธุรกิจเนี่ยเราจะติดปัญหาในเรื่องใดบ้างนะครับเราก็พบว่ามันอยู่ สองสาม ปัญหาปัญหาหนึ่งนั้นก็คือในเรื่องของเอ่อเงินลงทุน
อืม
นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไปดูงบย้อนหลังเก่าๆของเราเนี่ยจะเห็นว่าต้นทุนทางการเงินของเราเนี่ยเป็นสองเท่าของตัว net profit ด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าเราหาเงินมาได้นี่เราเราก็ต้องใช้ในการลงทุนซึ่งลงทุนเราก็ลงทุนผ่าน leasing
ค่ะ
ครับผม leasing ลงทุนให้เรา
ค่ะ
มากกว่าแล้วเราก็จ่ายในเรื่องของต้นทุนทางการเงินไปครับ
อ๋อแต่ตอนนี้คือเราเรายังพึ่งพา leasing อยู่ไหมคะ
เอ่อเรายังพึ่งพา leasing อยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีเอ่อเงินระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำให้เรามีอำนาจที่จะเจรจากับทาง leasing ได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในปีที่ผ่านๆมาการลงทุนรถของเราแต่ละคันเนี่ยเราจะมีต้นทุนทางการเงินอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
effective rate นะครับที่
ค่ะ
leasing ปล่อยให้เราแต่หลังจากที่เราเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วแล้วก็มีการใช้เงินดาวน์ในบางส่วนต้นทุนทางการเงินทาง leasing ของเราเนี่ยจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือจะไปบวก
ก็ลดลงมามากพอสมควร
ไปบวกเป็นกำไร
อาจจะลงไปที่ bottom line ครับ
ค่ะบวกไปเป็นกำไรเพิ่มนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาท แล้วก็กำไรสุทธิอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ่อไปอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยคุณปิยะมองการเติบโตเอาไว้ประมาณสักที่เท่าไหร่คะ
คือต้องเรียนว่าเราตั้งใจที่อยากจะโตอย่างมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้กรอบของการเจริญเติบโตของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราสามารถสร้างบุคลากรโดยเฉพาะพนักงานขับรถของเราได้ทันเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะโตได้ถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่า
ค่ะ
จากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยเราจะโตเฉลี่ยประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีมาโดยตลอดนะครับ
อือฮึคิดว่าอะไรที่มันจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการเติบโตอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเราจะโตได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในอีกสามปีข้างหน้าโตทุกปีเนี่ย
ปัจจัยหลักที่สำคัญก็คือการบริหารบุคลากรของเรานะครับซึ่งจริงๆนะต้องเรียนว่า
ค่ะ มันขาดแคลนเหรอคะคนขับรถ
ในเชิงปริมาณยังไม่ขาดแคลนมากแต่ในเชิงคุณภาพก็ผมว่าเรา เราเราดูข่าวทางทีวีบ้างหนังสือพิมพ์บ้างเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของคุณภาพของพนักงานขับรถอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นข้อจำกัด เอ่อเราต้องการพนักงานขับรถเข้ามาแล้วก็พัฒนาให้เขาเป็นพนักงานขับรถในโมเดลของเรา
อือฮึ
ตรงนี้ครับคือคือข้อจำกัดผมเชื่อว่าตลาดเนี่ยมีรองรับอยู่อย่างมากพอ
อือฮึ
นะครับ bottleneck ของเราคืออยู่ที่การพัฒนาบุคลากรตรงนี้เลยครับ
ค่ะรายได้ของเราเนี่ยมันจะผันแปรไปกับปัจจัยเอ่อปัจจัยที่เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยอะไรบ้างคะ
รายได้ใช่ไหมครับถ้ารายได้เนี่ยก็จะมี
ใช่ใช่ใช่อะไรที่มันจะเป็นตัวกำหนดนะปัจจัยอะไรเป็นตัวกำหนด
มีเรื่องของการใช้กำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมนะครับถ้าสมมุติว่าในปีที่อุตสาหกรรมได้มีกำลังการผลิตดีเนี่ย การทำงานก็จะมีค่อนข้างมากจำนวน overtime ก็ค่อนข้างมากจำนวนวันหยุดก็ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รถในการขนส่งพนักงานก็จะมากตาม
ค่ะ
สำหรับในปีที่ ยอดผลิตไม่ดีก็จะมีการใช้กำลังการผลิตน้อยลงการขนส่งพนักงานก็อาจจะมีการลดลงบ้างตามสัดส่วนตรงนั้นครับ
อ่า ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะมีปัญหาไหมคะเพราะว่าการใช้กำลังการผลิตเพราะการส่งออกมันไม่ดีการกำลังการผลิตก็
จากประสบการณ์ของเราเราเคยมีปัญหาหนักๆในช่วงตอนซับไพรม์นะครับ
น้อย ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์อาจจะมีการลดกำลังการผลิตลงบ้าง
อืม
แต่ด้วยความที่เรามีการบริหารความเสี่ยงที่จะกระจายถึงแม้ลูกค้าเรามีจำนวนไม่มากแต่ว่าเรากระจายอยู่ในหลายๆภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เอา
อืม
ทรัพย์สินของเราไปให้บริการอยู่ในภาคอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ
อืมอันนี้คือการบริหารจัดการของเรา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนโมเดลไปว่าเป็นขนส่งเพื่อการท่องเที่ยว
ยังครับไม่ใช่แบบนั้นครับ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ เราขนส่งเพื่ออุตสาหกรรม
ถูกต้องครับ
อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะสำหรับ ATP30 นะคะไปดูแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าไม่มีโมเดลธุรกิจนี้นะคะก็เป็นเจ้าแรกนะคะแต่ถ้าอยู่นอกตลาดเนี่ยเขาก็จะมีหลายเจ้าที่เขาแข่งขันกันอยู่แต่คุณปิยะยืนยันว่าสิ่งที่เป็นจุดแข็งมากที่สุดของเขาคือเรื่องของคุณภาพคนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณปิยะที่มาให้เห็นถึงโมเดลธุรกิจของเราขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะอันนี้ถือว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กๆนะคะที่จดทะเบียนอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นะคะเพราะว่ายอดขายยังไม่ถึงห้าร้อยล้านนะคะแล้วกำไรสุทธิก็สิบกว่าล้านเท่านั้นเองแต่ว่าคุณปิยะบอกว่าธุรกิจของเขากำลังอยู่ในช่วงของ Super Cycle นะคะก็คือเป็นธุรกิจที่กำลังจะพุ่งแรงนะคะแต่เราต้องไปฟังนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพนะคะคุณวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลแล้วก็นักลงทุนหุ้นคุณค่าอย่างดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะจะมองหุ้นของ ATP30 อย่างไรบ้างนะคะโดยเฉพาะการเจาะเข้าไปในที่ตัวของโมเดลธุรกิจน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาค่ะ